สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ พาแซบ พาแซบขับรถวินยามมื้อแลง เที่ยวทางขึ้นวัดป่าภูกร ควันเขาจุด เห็นนี่เขาปิดอีหละ กาแฟนายุง หอนเอาฝน ที่นี่นายูง นี้อยู่ทางขึ้นวัดป่าภูกรจ้ะ น้ำหอมรับไม่ได้พาลงมา พ่อแซบเลิกงานพาแซบขับรถ มาลินสไลเดอร์แล้วก็มา ส่งทางขึ้นวัด ใช่ดอกไม้ มามามาเอาเหอะไอ้เผา
เพื่อนเนี่ยขี่รถเข้ามาเจอ
ดอกไม้สวยบ่ลูก อุ้ยสวยจังเลยเสื้อดอกไม้ดิ <laughs> เสียบเนี่ยมายิ้มหวานเสื้อกล้องเหรอลูกนี่นิ้วดอกไม้แล้วก็ยิ้มหวาน พาแสบมาพักผ่อนเลิกงาน หลังเลิกงานพ่อแสบ ถ้าเสื้อเนี่ยเอ็ดคืออะไรวะหันมาหาพี่เมืองกล้องพี่โล ดอกไม้ไม่ได้เลยเด็ดออกหมดเลยแสบดึงดีๆเนาะ โอ้ <laughs> ไหนเงี้ยไปเสื้อเสื้อยกขึ้นดูยกดอกไม้โชว์โชว์
ลอยโบนลมฝนตก ไม่ไม่ได้น่ะ
ดินถล่ม ดินซุด
สไลด์
เออดินสไลด์ฝนตก เสื้อเดี๋ยวแม่แซบซูมมาเบิ่ง
ไม่แถมมาตกแต่งเลยเนาะ
ฝน ดินสไลด์ฝนตกได้สองมือแล้วจ้ะ
พี่มาดอกไม้กับพ่อแล้ว
ที่นายูงฝนตก
เอาดอกไม้กับพ่อแล้ว
เดี๋ยวมื้อเรือว่างๆพ่อแซบจะพาไปวัดป่าภูกร ป่ะ ไปเสื้อ อุ้ยสวยจังเลย มีหอมมันมีหอมมันมันคาย มันคัน ดอกไม้สวย มาเซอร์โชว์โชว์ยกขึ้นดู เร็ว
อ้าวสวย
สวยจังเลย บรรยากาศยามมื้อแลง อำเภอนายูง ที่นี่นายูง
โปโปกาโปโปโปกาโปโป
ไปนะพ่อละ โอ้ย โอ้ยลุกขึ้น <laughs> เสียบหลุม
เอาเดี๋ยว อ่าครับจำตัวละ
อันภูเขาหน่วยนั้นวัดป่าภูกรจ้ะทางนี้ เอาเอาตกเลยสองพอรู้นี่ อีพวกเหมือนแหงโยนแล้วที่
เขินหมดเลย อาทาริพะ หนึ่งสองสาม ตรง
เอาตีนเอาอีพ่อออกกำลังกายเสร็จแล้วเหรอ
ว้าย พระเจ้าเหนื่อยครับพักเหนื่อยกันหรอก ลูกลูกลูกอีไม่เอานี่เอาอันนี้ออก
น้ำที่ดึงเองอันนั้น มีเอาไปลูก
อ่า
ดอกไม้สวยอ่ะเสื้ออีเสื้ออี ขับอากาศดู
ไปบอกส่งเขาบอกเขา มาเร็วมาเร็ว ไปหาน้องไปพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
ดอกไม้เพิ่นละเมิดนะทิพย์
นักทำลายดอกไม้
มาเร็วมาเร็ว
เร็วลูกเร็ว
ป้าป้าน้องหาแล้ว
เออน้องให้หาแล้วเนี่ย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อน ทิพย์ไปตลาดก่อนนะคะ
บ๊ายบายแฟนคลับกันเร็วลูกบ๊ายบายทุจ้าแฟนคลับก่อนเร็วทุจ้าก่อน
ซื้อกับข้าวก่อนนะบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะนี่เอาไปแล้วค่ะนี่ ยายเสบ
ไปขึ้นฝั่งแม่ลูกไปขึ้นฝั่งแม่
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ จะมาเสียบจากไทยยาวกว่านี้ ฝนกำลังจะตก
แม่พอแล้วสต็อป